ท่านสมาชิกของ คอนโทรลที่เคารพครับ ก็ผมนะครับก็มาจากที่เมืองทองธานีมากับภรรยา นะครับ ก็ได้รับเกียรติจากคุณชัยและก็ภรรยาเชิญมารับฟังเพราะอยู่ใกล้ นะครับ ก็ ทำงานสอนโรงเรียนด้วยนะครับ สอนโรงเรียนเซนฟรังเมืองทอง นะครับ ก็ใช้เวลาเย็นๆอย่างนี้ทำจะอยากจะทำพิเศษบ้าง ก็เลยนะครับ กรณีของผมนี่ก็ ประสบกับตัวเองนะครับว่า เรามีลูกสาวนะครับได้รับอุบัติเหตุเมื่อ2 เดือนที่แล้วนะครับ แขนหักตรงนี้หักรถสองแถวโดยสารที่แถวบางกะปิ ก็มีค่าใช้จ่ายเล็กน้อยทีนี้ อาการก็ยังไม่ดีขึ้น2 เดือนนะครับ ผมก็เลย พอดีภรรยาผมนะครับ แม่มะลิเนี่ยเขารู้จักคุณแจงเขาก็เลยบอกว่า คุณแจงก็บอกว่าแม่ดีแล้วลองเอายาตัวนี้มาให้ลูกสาวทานที่กระดูกจะได้เชื่อมกัน เพราะว่าหมอที่โรงพยาบาลเนี่ย ไม่ได้จะผ่าก็ไม่ผ่าจะทำอะไรก็ไม่ผ่าปล่อยไว้เรื้อรังก็ทำงานไม่ได้ปัจจุบันนี้ให้ออกจากงาน ก็เลยมาอยู่บ้านก็เลยว่าถ้า2 เดือนไม่ดีขึ้น นะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับทานได้5 วัน 6 วันแล้ว ก็เลยบอกว่า หมอนัดผ่าตัดประมาณวันที่ 20 ที่ผ่านมา 24 ใช่ไหมแม่
24แล้วก็เลย
24 นะครับ ก็ได้ยามา คุณชัยคุณแจงก็เอายามาให้ทานก็ให้ลูกทานเลยวันละ4 เม็ดนะครับพอถึงวันที่ 24 นะครับ ก็ไปที่โรงพยาบาลพระมงกุฎอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ก็เลยไปพาลูกไปอีกครั้งหนึ่ง ก็ไปเอ็กซเรย์ก่อนพบท่านหมอใหญ่ก็เลยท่านก็เลยเอ็กซเรย์ท่านก็เลยแปลกใจว่า เอ๊ะทำไมกระดูกเชื่อมกันได้เร็วจังทั้งที่จะผ่าแล้ว หมอก็เลยเอ็กซเรย์ก็เลยเรียกนักศึกษาแพทย์ที่อยู่มาหลายๆคนมาศึกษากรณีนี้อยู่เพราะว่ากระดูกที่มันไขว้กันมันเริ่ม ต่อกันนะครับ ก็เลยพอเริ่มต่อกันก็แสดงว่าหมอว่าไม่ต้องผ่าแล้วถ้างั้นหนูโชคดีแล้วหนูไม่ต้องผ่าแล้วแต่ท่านคุณหมอก็เลยถามว่าไปทานอะไรมาบ้างก็เลยบอกว่ากินอาหารเสริม แล้วก็กินวิตามินไอแคลเซียมที่บำรุงกระดูกเสริมนะครับ ก็คือกินตัวคอนโทรลตัวนี้ไปประมาณสัก 4-5 วัน นะครับ ผลก็เลยปรากฏว่าดีขึ้นก็เลยเป็นสิ่งมหัศจรรย์ว่า เราก็คงไม่ต้องเสียเงินเยอะแล้วนะครับ ก็เลยวันนี้ก็เลย
ไม่เตรียมทุกอย่างแล้วค่ะ
นะครับเตรียมผ่าเตรียมอะไรเรียบร้อยแล้วครับ
เฉพาะค่าเหล็กอย่างเดียว
<laughs> ประมาณ
40,000 ค่ะ วางเงินแล้วแล้วก็จองห้องแล้ว
30,000 ครับ
รถวิ่งเข้าไปโรงพยาบาลลูกสาวบอกแม่ลูกต้องมาอยู่ตรงนี้
นะครับ จะได้ผ่าเตรียมเงิน
คุณหมอบอกว่าเอ้ยเว้นแค่อาทิตย์เดียวเกิดมหัศจรรย์อะไรขึ้นเนี่ยเป็นไปได้เรียกกันมาดูเต็มเลยค่ะ
ครับนักศึกษา
โอ้
เชื่อ 100%เลยว่าเพราะคอนโทรลตัวนี้แน่นอน
แพทย์ก็มาดูครับ ครับก็เลย หลังจากนั้นนะครับ เมื่อวานวันก่อน นะครับ มีเวลาวันหยุดก็เลยไปที่บ้าน ที่คุณชัยก็เลยไปรับไปซื้อมาอีก2ชุดนะครับเพื่อให้เขาได้ทานให้กระดูกเชื่อมภายใน2เดือนนี้จะต้องดีขึ้น นะครับก็คงจะต้องพึ่ง สารอาหารที่ผมเรียนถามอาจารย์ก็คือว่าเป็นสิ่งที่บำรุงเซลล์บำรุงกระดูกเพราะว่า เราพวกเราคนไทยใช่ไหมครับ ผมก็สอนนักศึกษาคือรู้จักจุลินทรีย์ EM ด้วย ผมก็เลยเข้าใจผมก็อ่านรายละเอียดแล้วผมเข้าใจว่าลักษณะเดียวกันคือคนไทยเราชอบทานสิ่งที่ เป็นหมักหมมเข้าไปในร่างกายไม่ว่าจะเป็นเหล้าบุหรี่หรืออะไรคนไทยเราทานได้ทุกอย่างผมก็เหมือนกันผมว่าถ้าเรามีผลิตภัณฑ์ดีๆของอาจารย์นี่ผมว่าเราทานเพราะว่าน่าจะทำให้อายุเรายืนแล้วก็ดีขึ้นผมก็จะขอเป็นสมาชิกนะครับพูดแล้วก็ขนลุกจะขอเป็นสมาชิกกับคอนโทรลกับอาจารย์ทำงานร่วมนะครับผมจะไม่ต้องพึ่งอาศัยบริษัทไหนแล้วผมจะพึ่งผลิตภัณฑ์ดีๆครับ
แต่กว่าจะได้ทานก็ลำบากเหมือนกันนะคะ เพราะว่าคุณแจงไปไกลมากโทรตาม ครูถึงได้ มาท้าพิสูจน์กับลูกเลยเนี่ย ลูกแขนหัก ถ้าดีจริงนะฉันเป็นทั้งครอบครัวเลยเอามาเดี๋ยวนี้เลย อยากรู้จริงๆ มาท้าพิสูจน์กัน คุณแจงว่าได้เลยเอาไปเลย <laughs> เอาท้าพิสูจน์นะคะ แต่ ตกใจมากที่คุณหมอว่าเป็นไปได้ยังไงแค่อาทิตย์เดียว
โอ้ครับ
ไอ้มันเป็นเนื้องอกลูกสาวก็บอกทำไมปวดจังเลยแม่บอกว่า นี่แหละคือการมันจะไปกระตุ้นหรือสร้างเซลล์อะไรสักอย่างแม่เชื่อตรงนี้ แม่ต้องหยุดกินเพราะว่าพรุ่งนี้จะผ่าแล้ว พี่แจงบอกว่าให้หยุดทาน หยุดไม่ได้ ถ้ามันดีจริง ยิ่งกินชะลอมันไว้ผ่าปุ๊บยิ่งดีเร็ว กินไปเลยลูก เลยบอกอย่างเงี้ยค่ะเลยถ้างั้นกินไปเลยพอถึงวันผ่าไปเอ็กซเรย์ปรากฏว่าไม่ต้องผ่า ดีขึ้นแบบหมอตกใจเลยค่ะ คุณแม่ก็เชื่อเต็ม 100% เลยว่าต้องเป็นเพราะยาตัวนี้ 100%
ครับก็ขอบคุณนะครับ
ลูกสาวก็เหมือนกันดีใจมากโทรบอกเพื่อนๆ ญาติกำลังจะเตรียมมากันหมด โทรแคนเซิลหมดเลยไม่ต้องมา
อืม
จะเดินทางมาดูการผ่าตัดหลาน
ทุกคน ตกใจมากเลยตอนนี้ที่เอาไป3กระปุกเพื่อนก็ขอไปแล้ว2
เพื่อนก็ขอเขากินดีครับเพื่อนเขาเลย
ขอไปก่อนแล้ว บอกอุ้ยไม่ได้ลูก
ขอซื้อก่อน
ต้องกินก่อนเขาบอกว่าก็ยังมีอยู่อีกอันหนึ่งอยู่ให้เพื่อนไปลองแม่เขาอยากลองเขาไม่เชื่อ
ครับ
ครับ
แต่ว่า
เนี่ยค่ะ
ผมก็เรียนท่านสมาชิกนะครับว่า พอรู้จักผมกับคุณชัยคุณแจงนี่เราเคยทำงานอะไรต่างๆร่วมกันมาร่วมกว่า20 ปี นะครับเพิ่งจะมาห่างเหินกันในช่วงที่ผมมาเป็นครู คุณแจงกับคุณชัยเขาสู้เขาทำงานพิเศษอย่างที่เขาได้เล่าให้ฟังมาเยอะแฟนผมเนี่ยครับเป็นสมาชิกเขามาก่อนผมไม่ได้สนใจเพราะผมเป็นครู นะครับพอมาเกิดเหตุการณ์กับลูกผมเรียกว่าต้องกลับมาทำธุรกิจตัวนี้ร่วมกันเพื่อประเทศชาติเราเพื่อสังคมประเทศเราจะได้ดีขึ้นเพราะว่าคนไทยเราทุกคนเนี่ยมีสภาพเหมือนที่ท่านดูเนี่ยผมเชื่อมั่นว่า ผลิตภัณฑ์คอนโทรลนี้จะช่วยชีวิตคนไทยได้ดีขึ้นและเราคนไทยทุกคนรักประเทศชาติเราเพราะว่าเราจะส่งเสริมสินค้าไทยร่วมกับอาจารย์นะครับขอบคุณสมาชิกครับที่ให้เกียรติครับ
ค่ะ ค่ะ